สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับวันนี้พบกับครูอีกแล้วครูอนันตศักดิ์นะครับกับคลิปที่ 12 แล้วคราวที่แล้วก่อนนู่นเราพูดถึงความถี่สะสมจริงไหมครับ ความถี่สะสมคืออะไรนะครับผลรวมความถี่ตั้งแต่อัตราภาคชั้นช่วงที่คะแนนต่ำที่สุดจนถึงอัตราภาคชั้นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นความถี่สะสมย้อนกลับไปนะครับอย่างเช่นคุณมีความถี่ข้อมูลเนี่ยตารางแจกแจงความถี่มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูทำก็คือเอาความถี่แต่ละชั้นเนี่ยเริ่มจากชั้นแรกชั้นที่ต่ำที่สุด8ครูก็เลยดึงมา8ชั้นที่2ความถี่เป็น12ใช่ไหมครับความถี่สะสมครูก็เลยจับ8ที่เรามีเนี่ยบวก12ซะกลายเป็น20และจาก20เนี่ยครูบวกความถี่ในชั้นต่อไปก็คือ5ใช่ไหมครับ กลายเป็น25 25ความถี่สะสม25แล้วชั้นต่อมาความถี่เป็น15ใช่ไหมครับจาก25บวก15กลายเป็น40 40บวก19กลายเป็น59 59บวก21กลายเป็น80 80บวก10กลายเป็น90และ90บวก2กลายเป็น92เพราะฉะนั้นการหาความถี่สะสมไม่มีปัญหาเนาะพอจำกันได้อยู่ใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงความถี่สะสมสัมพัทธ์กับร้อยละความถี่สะสมสัมพัทธ์ความถี่สะสมสัมพัทธ์คืออัตราส่วนระหว่างความถี่สะสมเน้นย้ำนะครับไม่ใช่ความถี่ความถี่สะสมของค่านั้นหรืออันตรภาคชั้นนั้นกับผลรวมความถี่ทั้งหมดแยกกันให้ออกนะครับความถี่สัมพัทธ์คือความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยความถี่ทั้งหมด ส่วนความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยก็คือเอาความถี่สะสมในชั้นนั้นหารด้วยความถี่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะครับความถี่สัมพัทธ์ความถี่สะสมสัมพัทธ์แล้วร้อยละความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือการเขียนความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยอยู่ในรูปแบบร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็คือพูดง่ายๆจับความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยคูณ100ซะ ถ้าทำให้ดูง่ายๆก็คือความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยมันเท่ากับความถี่สะสมของชั้นนั้นหารข้อมูลทั้งหมด ร้อยละก็คือเอาความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยคูณร้อยเนาะเพราะฉะนั้นเราลองมาดูโจทย์จริงกันดีกว่าข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมด8อันตรภาคชั้น อันตรภาคชั้นแรกมีความถี่เป็น4อันตรภาคชั้นที่2มีความถี่เป็น2อันตรภาคชั้นที่3ความถี่เป็น7อันตรภาคชั้นที่4ความถี่เป็น5อันตรภาคชั้นที่5ความถี่ก็เป็น5อันตรภาคชั้นที่6ความถี่เป็น4อันตรภาคชั้นที่7ความถี่เป็น2และอันตรภาคชั้นที่8ความถี่เป็น1ขั้นแรกหาความถี่สะสมก่อน ชั้นแรกไม่มีใครต่ำกว่าของมันใช่ไหมครับครูก็เลยใช้4มา ชั้นต่อมาครูจับ4บวก2กลายเป็น6ชั้นที่3ความถี่สะสมในชั้นที่3ก็คือจับ6บวก7กลายเป็น13เน้นย้ำอีกครั้งนะครับเผื่อใครลืมจริงๆแล้วสิ่งที่มันควรต้องทำก็คือจับ4บวก2บวก7แต่ว่าถ้าเราตั้งบวกอย่างนี้ใหม่เรื่อยๆมันเสียเวลาครูเลยใช้ความถี่สะสมของชั้นที่แล้วบวกความถี่สะสมของชั้นนั้นซะจะได้ความถี่สะสมของชั้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้น13บวก5ก็เลยกลายเป็น18 18บวก5กลายเป็น23 23บวก4กลายเป็น27 27บวก2กลายเป็น29และ29บวก1กลายเป็น30เพราะฉะนั้นคำถามคือข้อมูลทั้งหมดมีกี่ตัวครับในชั้นสุดท้ายของความถี่สะสมเนี่ยเป็นตัวบอกได้ว่าอ๋อข้อมูลมีทั้งสิ้น30จำนวนนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นต่อความถี่สะสมสัมพัทธ์ ในความถี่สะสมในชั้นแรกมันเป็น4ใช่ไหมครับก็เลยจับ4หารด้วย30มีค่าประมาณเป็น 0.1333 ความถี่สะสมสัมพัทธ์ในชั้นที่2ก็คือจับความถี่สะสมในชั้นที่2เนี่ยก็คือ6หารด้วย30ก็เลยกลายเป็น 0.2 อย่าเผลอเอาความถี่มาใช้นะครับมันบอกความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็ต้องใช้ความถี่สะสมโอเคนะครับต่อมาชั้นที่3ความถี่สะสมเป็น13ครูเลยจับ13หารด้วย30ซะ กลายเป็น 0.4333 ชั้นที่4ความถี่สะสมเป็น18ครูเลยจับ18หารด้วย30เป็น 0.6 ชั้นที่5ความถี่สะสมสัมพัทธ์เป็น23หารด้วยข้อมูลทั้งหมดคือ30กลายเป็น23ส่วน30มีค่าประมาณเป็น 0.7667 ชั้นต่อมาชั้นที่6นะครับความถี่สะสมเป็น27หารด้วย30กลายเป็น 0.9 ความถี่สะสมในชั้นที่7คือ29เพราะฉะนั้นความถี่สะสมสัมพัทธ์ในชั้นที่7เนี่ยก็เลยเป็น29หารด้วย30เป็น 0.9667 ความถี่สะสมของชั้นที่8คือ30หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด30เท่ากับ1ข้อสังเกตคือ ความถี่สะสมในชั้นสุดท้ายเนี่ยมันมีค่าเดียวกับข้อมูลทั้งหมดจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นความถี่สะสมสัมพัทธ์ในชั้นสุดท้ายจะเป็น1ตลอดกาลต่อมา เราหาความถี่สะสมสัมพัทธ์แล้วใช่ไหมครับ เราหาร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์กันบ้าง โดยการที่เอาความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยคูณ100ซะ ในชั้นแรก ก็เอา 0.1333 เนี่ยคูณ100 กลายเป็น 13.33 ชั้นที่ 2 จับ 0.2 คูณ100 กลายเป็น 20 ชั้นที่ 3 จับ 0.4333 คูณ100 กลายเป็น 43.33 ชั้นที่ 4 จับ 0.6 คูณ100 กลายเป็น 60 ชั้นที่ 5 จับ 0.7667 คูณ100 กลายเป็น 76.67 ชั้นที่ 6 จับ 0.9 คูณ100 กลายเป็น 90 ชั้นที่ 7 จับ 0.9667 คูณ100 กลายเป็น 96.67 และชั้นสุดท้ายจับ 1.00 เนี่ยคูณ100 กลายเป็น 100เห็นไหมชั้นสุดท้ายจะเป็นค่าความถี่สะสมสัมพัทธ์จะเป็น 1 ร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์จะกลายเป็น 100% ถ้าไม่ได้ 100% แปลว่าเราคิดเลขบางอย่างผิดพลาดโอเคนะครับเป็นการเช็คภายในตัวได้ลองดูตัวอย่างข้อนี้อัตราภาคชั้นแรกความถี่เป็น 3 ชั้นที่ 2 เป็น 4 ชั้นที่ 3 เป็น 2 ชั้นที่ 4 เป็น 3 ชั้นที่ 5 เป็น 5 ชั้นที่ 6 เป็น 2 ชั้นที่ 7 เป็น 3 ชั้นที่ 8 เป็น 2 ชั้นที่ 9 เป็น 1 ชั้นที่ 10 เป็น 2 และชั้นที่ 11 เป็น 3 เพราะฉะนั้นขั้นแรกหาความถี่สะสมให้ได้ก่อน ในชั้นแรกนะครับ3ไม่มีใครต่ำกว่ามันใช่ไหมครับคุณเลยดึง3เนี่ยมา ความถี่สะสมในชั้นที่2ก็เลยจับความถี่สะสมในชั้นแรกบวก4ความถี่สะสมในชั้นนั้นกลายเป็น7ได้เป็นความถี่สะสมที่เราต้องการ แล้วชั้นต่อมาครูก็จับ7บวก2กลายเป็น9ชั้นต่อมาจับ9บวก3กลายเป็น12จับ12บวก5กลายเป็น17จับ17บวก2กลายเป็น19จับ19บวก3กลายเป็น22จับ22บวก2กลายเป็น24จับ24บวก1กลายเป็น25จับ25บวก2กลายเป็น27และจับ27บวก3กลายเป็น30เพราะฉะนั้นความถี่สะสมหาได้เรียบร้อยแล้วความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือจับความถี่สะสมในแต่ละชั้น หารด้วยข้อมูลทั้งหมด ซึ่งเราพบว่าข้อมูลทั้งหมดคือ30จริงไหมครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลยได้ว่าความถี่สะสมสัมพัทธ์เลยจับ3หารด้วย30กลายเป็น 0.1 ในชั้นที่2จับ7หารด้วย30กลายเป็น 0.2333 ชั้นที่3จับ9หารด้วย30กลายเป็น 0.3 ชั้นที่4จับ12หารด้วย30กลายเป็น 0.4 ชั้นที่5จับ17หารด้วย30กลายเป็น 0.5667 ชั้นต่อมาจับ19หารด้วย30มีค่าประมาณเป็น 0.6333 ชั้นต่อมาจับ22หารด้วย30มีค่าประมาณเป็น 0.7333 ชั้นต่อมาจับ24หารด้วย30ได้เป็น 0.8 ต่อมา จับ25หารด้วย30มีค่าประมาณเป็น 0.8333 ชั้นต่อมานะครับจับ27หารด้วย30มีค่าเท่ากับ 0.9 และชั้นสุดท้ายจับ30หารด้วย30มีค่าเป็น 1 ต่อมาหาร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยจากการที่เอาความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยคูณ100ในอัตราภาคชั้นแรกความถี่สะสมสัมพัทธ์เป็น 0.1 ใช่ไหมครับก็จับ 0.1 คูณ 100 กลายเป็น 10 ชั้นที่ 2 จับ 0.2333 คูณ 100 กลายเป็น 23.33 ชั้นที่ 3 จับ 0.3 คูณ 100 กลายเป็น 30 ชั้นที่ 4 จับ 0.4 คูณ 100 กลายเป็น 40 ชั้นที่ 5 จับ 0.5667 คูณ 100 กลายเป็น 56.67 ชั้นที่ 6 จับ 0.6333 คูณ 100 กลายเป็น 6.67 ชั้นที่ 7 จับ 0.7333 คูณ 100 กลายเป็น 73.33 ชั้นที่ 8 จับ 0.8 คูณ 100 เป็น 80 ชั้นที่ 9 จับ 0.8333 คูณ 100 กลายเป็น 83.33 ชั้นที่ 10 จับ 0.9 คูณ 100 กลายเป็น 90 และชั้นสุดท้ายจับ1คูณ 100 กลายเป็น 100 นะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนเรียบร้อยแล้วเนาะ จดตามลงไปนะ เพราะว่ากลับไปอ่านเราจะได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้เราจะได้ตามทัน ลองดูตัวอย่างต่อมา ความถี่ในชั้นแรกเป็น 2 ความถี่ในชั้นที่ 2 ก็เป็น 2 ความถี่ในชั้นที่ 3 เป็น 5 ความถี่ในชั้นที่ 4 เป็น 3 ความถี่ในชั้นที่ 5 เป็น 2 ความถี่ในชั้นที่ 6 เป็น 6 และความถี่ในชั้นสุดท้ายเป็น 5 ขั้นแรกหาความถี่สะสมเช่นกัน ในชั้นแรกไม่มีใครต่ำกว่าเป็น 2 ชั้นต่อมาจับ2บวก2กลายเป็น 4 ชั้นต่อมาจับ4บวก5กลายเป็น 9 ความถี่สะสมในชั้นต่อมาจับ9บวก3กลายเป็น 12 ต่อมาจับ12บวก2กลายเป็น 14 จับ14บวก6กลายเป็น 20 และอันสุดท้ายจับ20บวก5กลายเป็น 25 เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้มีจำนวนข้อมูลทั้งหมด 25 ข้อมูลจริงไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือจับเอาความถี่สะสมในชั้นนั้นเนี่ยหาด้วยข้อมูลทั้งหมดความถี่สะสมสัมพัทธ์ในชั้นแรกเนี่ยก็เลยจับ2หารด้วย25มีค่าเป็น 0.08 ชั้นที่ 2 ความถี่สะสมสัมพัทธ์จับ4หารด้วย25กลายเป็น 0.16 แต่ชั้นที่ 3 จับ9หารด้วย25กลายเป็น 0.36 ชั้นที่ 4 จับ12หารด้วย25กลายเป็น 0.48 ชั้นที่ 5 จับ14หารด้วย25กลายเป็น
0.56
ชั้นที่ 6 จับ20หารด้วย25กลายเป็น 0.8 และชั้นสุดท้ายจับ25หาร25กลายเป็น 1 เพราะฉะนั้นร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือจับความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยคูณ100ซะชั้นแรกก็เลยจับ 0.08 คูณ 100 กลายเป็น 8 ชั้นที่ 2 จับ 0.16 คูณ 100 กลายเป็น 16 ชั้นที่ 3 จับ 0.36 คูณ 100 กลายเป็น 36 ชั้นที่ 4 จับ 0.48 คูณ 100 กลายเป็น 48 ชั้นที่ 5
จับ 0.56 คูณ 100 เท่ากับ 56
ชั้นที่ 6 จับ 0.8 คูณ 100 กลายเป็น 80 และชั้นสุดท้ายจับ 1 คูณ 100 กลายเป็น 100 คราวนี้ที่เราติดค้างไว้คราวที่แล้วนะครับ เรามีข้อมูลดิบมาเนาะเราเอามาลงความถี่เป็น 7 9 4 ในคราวที่แล้ว ซึ่งความถี่สะสมเราหามานะครับ 7 ชั้นแรกก็เลยเป็น 7 ชั้นต่อมาจับ 7 บวก 9 กลายเป็น 16 ชั้นต่อมาจับ 16 บวก 4 กลายเป็น 20 ความถี่สัมพัทธ์เราหาไปแล้วนะครับในคราวที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครูขอข้ามในตรงจุดนี้นะ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือจับความถี่สะสมหารด้วยข้อมูลทั้งหมด เพราะฉะนั้นในชั้นแรกก็เลยจับ 7 หารด้วย 20 กลายเป็น 0.35 แต่ในชั้นที่ 2 ความถี่สะสมกลายเป็น 16 ใช่ไหมครับ ก็จับ 16 หาร 20 กลายเป็น 0.8 ชั้นสุดท้ายจับ 20 หารด้วย 20 กลายเป็น 1 ส่วนร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยก็จับความถี่สะสมสัมพัทธ์คูณ 100 ซะ ชั้นแรกก็เลยจับ 0.35 คูณ 100 กลายเป็น 35 ชั้นที่ 2 จับ 0.8 คูณ 100 กลายเป็น 80 และชั้นสุดท้ายจับ 1 คูณ 100 กลายเป็น 100 ทบทวนตั้งแต่แรก ความถี่สะสม ความถี่สะสมคือผลรวมตั้งแต่อัตราภาคชั้นตั้งแต่คะแนนที่ต่ำที่สุดไปถึงชั้นนั้นเนาะ ความถี่สัมพัทธ์ ฟังดีๆนะ ความถี่สัมพัทธ์ มันคือเอาความถี่ของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูล ซึ่งทำให้ร้อยละความถี่สัมพัทธ์เนี่ยก็คือจับความถี่สัมพัทธ์คูณ 100 ขณะที่ความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยมันคือเอาความถี่สะสมของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูล เพราะฉะนั้นเราเลยได้ว่าร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยจับความถี่สะสมสัมพัทธ์ในชั้นนั้นคูณ 100 ซะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือต่อเติมตารางแจกแจงความถี่ได้ครบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นในครั้งหน้าเราจะมาดูกันจะมาดูโจทย์ที่ค่อนข้างยากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ยากเกินไปสำหรับพวกเราแน่นอน เพราะฉะนั้นในครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปที่ 13 สำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน